พบกันเช่นเคยค่ะ เช้านี้เมนูทำบุญของแม่อ้อยก็คือต้มยำปลาทูนะคะ ต้มแบบน้ำใสนะคะ แบบแซ่บๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมหลักกันเลยค่ะ นี่นะคะปลาทูแม่อ้อย ตัดหางนะคะ ตัดหางแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นครึ่ง เอาเหงือกออกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้ต้มกิโลครึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องต้มยำก็จะประกอบไปด้วยใบมะกรูดหอมแดง ใบมะกรูดสิบใบนะคะ หอมแดงยี่สิบหัว รากผักชีสิบรากนะคะ แล้วก็ข่าสิบห้าแว่น แล้วก็ตะไคร้ห้าหัวนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นมะเขือ มะเขือเทศนะคะ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ไม่ไม่อ้อยใส่เพิ่มสีสันนะคะ ตัวนี้จะเป็นมะนาว แล้วตัวส่วนตัวนี้จะเป็นผักชีฝรั่งแล้วก็กะเพรานะคะ จัดมาเป็นสวนเลยค่ะ แม่อ้อยปลูกเอง แล้วตัวนี้จะเป็นพริกจินดานะคะ แล้วก็พริกแห้งทอดนะคะ เริ่มส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นค่อยไปดูพร้อมกันค่ะ นี่แม่อ้อยจะนำเครื่องต้มยำใส่ลงไปเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่อ้อยใส่เกลือไปก่อนค่ะ เกลือสองช้อนชานะคะ ตามด้วยเครื่องต้มยำค่ะ เดี๋ยวรอให้เครื่องต้มยำเขาหอมก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาทำกันต่อค่ะ โอเค หอมไปทั้งบ้านละ ก่อนอื่นนะคะแม่อ้อยใส่ ปลาทูลงไปเลยค่ะ ปลาทูนี้เขาจะสุกง่ายนะคะ แต่เวลาใส่ลงไปห้ามไปคนนะคะ เทคนิคการต้มปลา ขอปิดฝาไว้อีกแป๊บนึงนะคะ ปลาทูเราสุกไปครึ่งทางแล้วทีนี้แม่อ้อยขอปรุงเครื่องไปเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะหม้อใหญ่เราก็ต้องใส่นี่ค่ะ เพิ่มความนัวด้วยผงปรุงรสนะคะ น้อยใส่น้ำมะขามด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ เนี่ยปลาทูเขาจะสุกง่ายค่ะ ทีนี้เรามา ใส่ตัวนี้เลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ เพิ่มสีสันและความนัวเสร็จนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวเลยค่ะ มะนาวแม่อ้อยใส่ไปสามลูกนะคะ เสร็จนะคะ เรามาตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ พริกจินดา พริกแห้งทอด แล้วก็ใบกะเพรา แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ จัดมาเป็นส่วนเลยค่ะ เนี่ยเท่านี้เองต้มยำปลาทูของเราก็ เรียบร้อยละปลาเราก็สุกเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ น่ากินไหมคะเนี่ย น้อยขอชิมรสชาติดูนิดนึงนะคะ อืม ซดโล่งคอมากเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ